วันนี้เดินทางมาตรวจราชการที่จังหวัดน่านพร้อมกับท่านรัฐมนตรีช่วยแรงงานท่านศาสตราจารย์ดร.นฤมลภิญโญสินวัฒน์นะครับ ก็มารับฟังนะครับถึงนโยบายการขับเคลื่อน ไทยไปด้วยกันของจังหวัดน่านซึ่งท่านรัฐมนตรีช่วยแรงงานกำกับดูแลอยู่นะครับ พร้อมกับมามอบเงินเยียวยานะครับโครงการ ผลกระทบจากพี่น้องชาวสวนลำไยนะครับให้กับพี่น้องชาวสวนลำไยจังหวัดน่านนะครับจำนวนเงินทั้งหมด100 กว่าล้านนะครับซึ่งเป็นมาตรการที่รัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาท่าน ได้เห็นความสำคัญนะครับว่าพี่น้องชาวสวนลำไยครับโดยเฉพาะที่8จังหวัดภาคเหนือได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจึงมีมาตรการระยะสั้นในการเยียวยาชดเชยเป็นเงินจำนวนไร่ละ 2,000 บาทนะครับครัวเรือนละไม่เกิน 5 ไร่นะครับก็ส่วนใหญ่พี่น้องก็นะครับได้รับเงินกันทั่วหน้านะครับโดยผ่านธนาคารธกส.นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของการมอบหนังสือเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่นะครับที่เป็นป่านะครับที่รูปแบบของคณะกรรมการที่เราเรียกว่าคตช.ได้จัดสรรให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับชาวจังหวัดน่าน แล้วก็มอบหนังสือเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินนะครับในเขตปฏิรูปดินของจังหวัดน่านนะครับทั้งหมด ที่ดินของรัฐทั้งหมดเราพยายามที่จะนะครับมอบให้พี่น้องเข้าทำประโยชน์ในรูปแบบต่างๆแล้วแต่ของแต่ละหน่วยงานนะครับเพื่อแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคมตามนโยบายของท่านรัฐมนตรี ส่วนในเรื่องอื่นเรื่องแรงงานก็เป็นนโยบายที่ท่านรัฐมนตรีช่วยได้มามอบให้กับพี่น้องข้าราชการในจังหวัดน่านอยู่แล้วโดยมีท่านผู้ว่าราชการนะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับนโยบายนี้